เปิดใจทั้งน้ำตา เหลือเฟือมกจ๊ก รู้สึกผิดและเสียใจ หลังทราบว่าภรรยาเสียหลังจากแยกทางกันทั้งยังรัก พร้อมแจงประเด็นป่วยโรคร้าย อดีตตลกผู้สร้างความฮาและเสียงหัวเราะให้กับคนไทยผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์อย่างเหลือเฟือมกจ๊ก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ห่างหายจากวงการไปนาน เพราะมีอาการไม่สบาย ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show เล่าเรื่องราวในชีวิตพร้อมเผยถึงความรักและสาเหตุที่ต้องเลิกรากับแฟนทั้งน้ำตาเหลือเฟือมกจ๊ก หรือเกมศักดิ์แจ้งทิพนาง นักแสดงตลกชาวไทยที่ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการเล่นกลองในวงดนตรีโดยบังเอิญ จากนั้นจึงได้มาแสดงตลกบนเวที จนกระทั่งได้มาอยู่กับคณะมกจ๊ก และด้วยความขยันหมั่นเพียรหมั่นสั่งสมประสบการณ์และชื่อเสียงมานานหลายปี จนสุดท้ายก็ได้มีผลงานออกทางสื่อโทรทัศน์มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจ ผ่านรายการ Club Friday Show เล่าเรื่องราวในชีวิต พร้อมเผยถึงความรักและสาเหตุที่ต้องเลิกรากับแฟนทางน้ำตาด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจกับเรื่องราวในอดีต โดยเหลือเฟือได้เล่าว่า เรื่องความรักกับภรรยา เขาเป็นเพื่อนผู้หญิง จบชั้นป หก เขาไม่ได้เรียนต่อ เข้ามาทำงานในกรุงเทพ รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นช่วงปีใหม่ เขากลับบ้านแล้วเขาพาเพื่อนเขาไปด้วย ผมเห็นแล้วผมปิ๊งเลย เจ็ดวัน เขาก็กลับไปกรุงเทพแล้ว นั่นแหละคือเหตุผลตั้งแต่วันนั้นใครมาชวนเราไปกรุงเทพเราก็ไปเลย เราอยากจะไปเจอเขา นี่คือเหตุผลหนึ่งด้วย แต่เราก็ไม่เคย search เฟซบุ๊กเขาเลย แม้เราจะรู้ชื่อนามสกุลเขานะครับ มันหยุดไปเลย มันไม่มีความรักให้ใคร จนเราเริ่มมาเปิดใหม่ให้กับแม่ของลูกคนที่สามก็คือแม่มิก อันนี้เป็นแม่ของลูกเลยครับ ผู้หญิงคนนี้เห็นตัวตนของผมตั้งแต่ผมยังไม่ประสบความสำเร็จ จนผมมาประสบความสำเร็จ แต่ที่เลิกรากันนั้น เพราะมันไม่มีเวลาให้กันเลย แต่ณวันนั้นผมก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าครอบครัวกำลังมีปัญหา เพราะคิดว่าครอบครัวผมอบอุ่นอยู่ ลูกเมียผมอยากกินอะไรก็ได้กินนะ เพียงแต่ไม่มีผมเท่านั้น ผมว่าผมละเลยครอบครัวด้วยครับ สุดท้ายความรักของผมก็พัง มีเรื่องหึงหวงบ้างครับ เขาก็ว่าเราเห็นเต็มตาแบบนี้ไม่เอาแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ชนรถเขาขอเลิก แต่สุดท้ายเราก็บอกว่าเราขอลูก ลูกคือลูก ต่อให้แลกด้วยลูกตาผมก็ยอม ผมจะต้องเป็นคนดูแล ไม่ให้ลูกรู้สึกขาด นั่นคือสิ่งที่คาใจสามปี ที่ผมไม่มีอะไรกับเขาเลย เขาเลยขอหย่า ตอนนั้นคือลูกเราจะเป็นอย่างไร มันร้ายแรงขนาดนั้นหรอ เขาก็บอกว่าไม่ต้องพูด ขอหย่าเลย เขาพูดไปร้องไห้ไป เราก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ก็แสดงว่าเราทำกับเขาไว้หนัก จากวันนั้นถึงวันนี้ ชื่อของเขาก็ยังคงอยู่ในทะเบียนบ้านของผมอยู่เลย แต่ไม่เคยเจอเขาอีกเลย ผมอยากไปหาเขานะ อยากเจอเขา ผ่านมาหลายปี ผมก็อยากเซอร์ไพรส์วันเกิดลูก ก็เลยอยากไปตามหาเขา ไปที่สำนักงานเขต เขาก็บอกว่าภรรยาผมนั้นเสียแล้ว ณ ทุกวันนี้ก็ยังจำได้เสมอว่าวันที่เราคุยกัน วันที่เราจีบกัน วันที่เราเลิกกัน เป็นอย่างไรบ้าง คืออย่างไรแล้ว ตอนนี้เราก็คงต้องเป็นทั้งพ่อบ้านและแม่บ้าน ผู้ชายเลี้ยงลูก บางทีแอบขอโทษลูกนะ เพราะเราไม่มีเวลาที่จะหวีผมให้ลูกไปโรงเรียนเลย เราแต่งตัวให้ลูกไม่สวยเหมือนคนอื่นๆ เพราะแต่งให้ลูกไม่เป็น และเมื่อถูกถามว่า แล้วข่าวที่ออกมาว่าป่วยเป็นโรคร้าย นี่เป็นมายังไง เหลือเฟือก็ตอบว่า ตอนนั้นตรอมใจก่อนขึ้นศาลแย่งลูกกัน ผมเครียดจนน็อกแล้วก็เลยผอม เขาก็เลยพาดหัวข่าวว่าตกอับและเป็นโรคร้าย ทรงเราก็เหมือนด้วย ผมก็เลยไปหาหมอ หมอเรียกชื่อขึ้นไป ผมถามหมอคำแรกเลย ผมเป็นโรคร้ายไหมครับ หมอบอกว่าไม่เป็น ผมกระโดดดีใจเลย จนหมอถามว่าทำไมคุณถึงคิดว่าคุณเป็น เราก็บอกว่าเหตุผลมันเป็นเพราะข่าวครับ